ง Let It Be ของ The Beatles คือปล่อยวางหรือปล่อยไป อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ช่างหัวมันปะไร นั่งรอผลที่จะเกิดขึ้น ผมคิดต่อ หากผมคิดเช่นนั้น การเมืองกับชีวิตเรา เกี่ยวข้องกันอย่างแยกไม่ออก เพราะชีวิตเรา อยู่ในบ้านเราแท้ๆ ก็ยังอยู่ในกฎบ้าน เดินออกจากบ้านก็มีกฎเทศบาล กฎหมายมากมาย ควบคุมตัวเราอยู่ทุกขณะ ตั้งแต่เกิดจนตาย เอาอย่างนี้ ถ้ากฎหมายเป็นดั่งร่างแห เราเดินออกจากบ้าน ก็ไม่ต่างจาก มีใครเอาแห มาคลุมตัวเรา ตลอดเวลา แล้วเราจะทำเป็นเฉย กับเรื่องราวบ้านเมือง ได้อย่างไร สุดท้าย ร่างแห ที่คุมตัวเรา มันก็ทำงานอยู่ดี นี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องเลือกพรรคที่ดีที่สุด เข้าไปบริหารบ้านเมือง นั่นเอง สภาผู้แทน ก็คือผู้ออกกฎหมาย หรือร่างแห ที่จะใช้ควบคุมตัวเรา มันจึงมีความสำคัญมาก และยิ่งพรรคการเมือง ที่ไม่มีอุดมการณ์ ไม่มีนโยบายใด ๆ เราจะปล่อยเข้าไป ในสภา เพื่อร่างกฎหมายต่างๆ ได้อย่างไร เราวิเคราะห์นโยบายทุกพรรค เรามองเห็นผลงาน ท่านนายกทักษิณและพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ที่ทำได้จริงและพิสูจน์ได้ อดีตปัจจุบันอนาคต จะพาเราไปข้างหน้าได้ เราอาจเป็นสื่อเล็กๆ ที่เริ่มต้นกล่าวถึง และวิเคราะห์เรื่อง สื่อรับจ้าง โพลรับจ้าง ในขณะที่หลายฝ่าย กลับยอมรับผลของสื่อ และโพลนับจ้าง เหล่านี้ ถ้าคุณยอมรับมันได้ ผมก็คง let it be
บนฟากฟ้าไม่มีขอบเขต
Let it be ช่างมันเถอะ
เราบินไปด้วยใจที่เปิด
หรือเราจะร่วมมือกันเพื่อบ้านเมือง
ไม่ต้องรอไม่ต้องฝัน เพราะวันนี้คือวันนั้น เสียงใบพัดพาใจลอยเหนือเมืองที่เคยเงียบงอยโดรนแท็กซี่พาเราไป สู่โลกใหม่ที่สดใส บินไปในวันใหม่ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไกลเพราะฟ้าคือทางของใจ